นนุชบอกอยากเล่นด้วย เล่นให้นนุชเล่นไหมลูก โอ้โห ใจดีจังเลย
เอาเล็ก
เอาเล่น โอ้โห ยกไปให้ด้วย โอ้โห
อ่ะ อ่ะ อันนี้
โอ้ยของดอมน่ากลัวว่ะ
<laughs>
อันนี้ล่ะ ไม่น่ากลัว
ของพี่ดิวน่ารักอยู่ของดอมน่ากลัว
ทำไมไม่ตายหัวได้
มาเร็วมาวางตรงนี้แล้วแม่จะถ่ายให้มา
วิดีโอให้แม่ถ่าย
แม่ถ่ายวิดีโอให้ ไหนใครซื้อให้บอกแม่ก่อน
แม่ซื้อ
ใครซื้อให้ดอมครับ
พ่อซื้อให้พ่อพ่อ
ใครซื้อให้ดอมครับ
พ่อซื้อให้
ดิวล่ะ ใครซื้อให้ลูก อ่ะอ่ะ
พ่อเราทำแบบนี้ได้
พี่ดิวใครซื้อให้ลูก พี่ดิว
เราทำแบบนี้ได้
พี่ดิวครับ
เดี๋ยว
พี่ดิว
ดอมดูพี่เต้น จะดอมให้อาหารเนาะ
พังพังจะพังมันดังก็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 เห็นไหม
เอาเล่นใหญ่ เอาเล่นกันใหญ่เลย เอา
ไดโนเสาร์ดูโทรศัพท์ด้วย
ของดอมเหมือนงูแม่เบี้ยไงไม่รู้
ไม่เหมือนไดโนเสาร์
เอาตาย
อ่า
ของดอมมาเดินเก่งเว้ย
อาหารมาพี่ พี่มียกให้กั้นทางนอน
อะเอาอะไร กินอะไร ดอมกินอะไร เอ๊ะ แอบกินเป๊ปซี่แล้ว รู้จักไปหากินเองเด้อเพิ่น
ของดอมไม่มันหนีดอมมันกลัวดอม
ของดอมมันมาหาอะไรแม่นี่ โอ้ มันมากัดแม่เนี่ย <laughs>
ว้าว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 กันจะว้าว กิน กินอาหารไม่ครบ แยะเข้าปากเลย มันคายออกแล้วมันไม่กินหรอก
พี่ดิวชอบไหมลูก ชอบไหมครับ
ชกคุบ
ครับครับ ใครซื้อให้ครับ
พ่อครับ
ไปหอมแก้มก่อนไป ใครซื้อให้ไปขอบคุณครับไป
หอมแล้วขึ้นตอนขึ้นรถ
ไหนแม่ถ่ายวิดีโอให้เนี่ยไปหอมไป
แม่ เอายาอยากสีฟ้าปลา
เนอะ น้องดอม
ตอนนี้ก็มา
น้องดอมครับ
ตอนนี้ก็มากิน
น้องดอม น้องดอมได้ยินไหมลูก
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ดอม ดอมครับ ใครซื้อให้ครับ
พ่อเชื่อให้ค่ะ
ไปหอมแก้มเลยครับ ขอบคุณครับไป
อยากกิน
ไปขอบคุณครับเด้อ
หอมแก้ม
ไหน
ตัวนี้แม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้
ไปแม่ถ่ายวิดีโอให้เร็วๆ
แม่ซื้อให้ด้วยแก
เอาแม่ชื่อให้โดเก้โอ้
หอมแก้มแม่
แม่ซื้อให้เลย เว้ย อืม
อยากมาหน่อยนะ
น้ำลายเต็มหน้าเลย
แม่ดูไดโนเสาร์ตัวนี้หล่น
ตกแตกจะทำหล่นมากนะดอมจะหัก
ไดโนเสาร์ตัวนี้ตายไหม
ไม่ซื้อให้อีกแล้วนะ ถ้าหักก็หักแล้วหักเลยนะ
แม่ดูพี่ฟันมัน ตายอีกแล้วแม่ดูแม่ดูฟันมัน
อืม แต่ฟันมันทำไมล่ะมันจะพัง
ต่อสู้กัน
ก็จะได้กลับบ้านก็พังพอดีล่ะ
อยากเหยียบอยากเหยียบอันนี้เหยียบใช่ไหมข้าฟันแตงแตงแตง
ตัวนี้
อืมอืมอืม แม่ อันนี้ก็มากัด
ดอมสามหัวเลย ดอมชนะเลย
อืมเขา
เดี๋ยวจะตาย
ของพี่ดิวชื่ออะไรนะ
ไอ้สาวโดนมันหนาดันดิ
อ้าว โดนมือน้องลูก
ก็น้องมาดันพี่ก่อน
เอา
งั้นเอามาเก็บมา
มันไม่เห็นเป็นไรเลย มันโดนมือน้องลูก
เอามาเก็บมาเอามาเก็บ
เดี๋ยวเรา
ไม่เจ็บลงไม่เจ็บ
เอาให้ดู
นะแม่เป่าให้
เราเอง
ไปเล่นคนเดียวไม่ต้องเล่นกับมัน
ตามไป
อย่าตามนะ
ตาม
จะตามแล้วทำน้องอย่าตาม
ตาม
แม่จะตีดิว ไม่ต้องตามไปอยู่นี่ ถ้างั้นยึดคืนพ่อเก็บคืน ไม่ต้องให้มัน
เอาไปคืนร้านได้ไหม
เอาไปคืนนะโบเลย เออเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ให้ทาย ไม่ให้ทาย ไม่ให้ทายไม่ให้ทาย อันนี้ค่ะ นี่ในในชอบไปดูชื่อนะ อ่า เข้าใจมือหน่อย แม่ดู พี่บอก แม่พี่บอกขอแตะมือหน่อยให้แตะแล้ว ขอแตะมือหน่อยให้แตะ
อืม ครับ
ขอแตะมือหน่อยให้แตะแล้ว ขอแตะข้างแตะ อืมให้แตะ อืม ให้แตะหนูหน่อยเนี่ย ไม่เอานะไอ้เจ้าดอมเสายหัวอยู่นะนี่
ดอมอย่าไปทำมั่วนะหักนะดอมนะ นั่นพังหมด
เฮ้ยพ่อบ้าหูนะลูก
ดอม
ทำอะไรลูก
เอานี้ใส่ให้
อ้าวมันก็พังเลย อย่าไปทำไปทั่วเด้อ แค่นี้แหละนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ใคร
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกศูนย์
มีลงด้วยพี่อันนี้
<laughs>
แล้วก็ไปไม่ได้เลย
ของดอมเดินเก่งจัง
กั้นทางไว้
เดินเร็ว
พี่มาให้มา
อ่ะแค่นี้แหละ
มาเอาหนามของพี่
เออ แค่นี้แหละ งั้น
แม่เดี๋ยวไม่ให้ไป